TipsToTop Leader Snack. Leaders Chip for Leadership, powered by PacRim Group.
การตัดสินใจที่แย่ที่สุดคือการไม่กล้าตัดสินใจ คุณคิดยังไงกับประโยคนี้คะ สวัสดีค่ะ แอปเปิลกนกกรเจเจษฎากุลที่ปรึกษาบริษัท PacRim Group วันนี้เปิ้ลนำบทความหนึ่งที่ชื่อว่า How to Form the Decisiveness Habit เราจะสร้างนิสัยความเด็ดขาดกล้าตัดสินใจได้อย่างไร บทความนี้นะคะเขียนโดยคุณลีโอบาเบลตา ท่านเป็นนักเขียนบทความผู้แต่งหนังสือ เป็นเจ้าของบล็อกสร้างชื่ออันนึงค่ะที่ชื่อว่า Zen Habits เป็นหนึ่งในบล็อกที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในโลก ที่เปิ้ลสนใจบทความนี้นะคะ มีสองประเด็นด้วยกันเนาะ อันดับแรกเนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่าความสามารถในการตัดสินใจกับศักยภาพความเป็นผู้นำเนี่ยหนีกันไม่ขาดจริงไหมคะ เวลาที่เราลองถามคนนะว่าคุณสมบัติอะไรที่เป็นส่วนประกอบของการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย เรื่องความเด็ดขาดเอ่ยกล้าตัดสินใจก็มักจะแวบขึ้นมาเป็น top of mind ของคนเป็นส่วนใหญ่ อีกมุมนึงนะคะที่เปิ้ลรู้สึกชอบก็คือว่าบทความนี้อาจจะไม่ได้มาเป็นแบบเทคนิค hardcore หนึ่ง สอง สามอะไรขนาดนั้นเนาะแต่จะเน้นไปในแนววิถีแบบเซนซึ่งก็จะให้ความสำคัญกับหลักธรรมชาติเนาะเน้นความเป็นจริงความรู้สึกของเราที่เกิดขึ้น เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคะว่าวิถีแบบนี้จะมีแง่คิดเอ่อแง่มุมให้กับคุณผู้ฟังยังไง ก่อนอื่นนะคะ บทความเขาพูดถึงว่าเอาในความเป็นจริงเนี่ยการตัดสินใจก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆตลอดเวลา ถ้าเป็นเรื่องสถานการณ์ปกติเนาะก็อาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากให้ลองนึกถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานเนาะหรือไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเพียงพอแล้วเวลาก็ยังบีบคั้นเนี่ยค่ะ การตัดสินใจก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่งลองนึกถึงว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าทีม การยิ่งไม่ตัดสินใจอะไรเลยเนี่ยน่าจะสร้างความเสียหายราคาแพงมากกว่า เพราะมันมีค่าเสียโอกาส เสียเงิน เสียเวลาตามมาแน่นอน ที่สำคัญค่ะในมุมของลูกน้องนะหรือคนรอบตัวเราเนี่ยที่เขารอการตัดสินใจของเราอยู่ ก็น่าจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะ หงุดหงิด หมดศรัทธาหรือบางทีหมดแรงหมด motivation ไปก็เป็นได้ แต่ในบทความค่ะเขาเชื่อว่าการที่เราเป็นคนแบบนี้บางทีไม่ค่อยกล้าฟันธงเนี่ยนะ จริงๆเราก็ไม่ได้ happy กับการเป็นแบบนี้เนาะเราเองก็เครียดที่ทำให้ทุกคนต้องมารอ ให้เลือกได้ เราก็ไม่ได้อยากเห็นตัวเองเป็นคนแบบนี้ ดังนั้นค่ะเขาบอกว่าอยากให้เราเริ่มต้นมองเรื่องนี้ด้วยความเมตตากับความอึดอัดที่เกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆมาบ่มเพาะสร้างนิสัยใหม่ในการเป็นคนกล้าตัดสินใจ ก่อนจะไปสร้างนิสัยใหม่ บทความแนะนำให้เราทำความเข้าใจสาเหตุก่อนค่ะ ที่มาที่ไปของสิ่งที่เราเป็น ตอบตัวเองให้ชัดค่ะว่าที่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเนี่ยเป็นเพราะอะไรก็อาจจะมีได้หลายๆประเด็นนะคะ เช่น ไม่รู้ว่าอะไรคือทางเลือกที่ดีที่สุด จะมีผลกระทบร้ายแรงเสียหายตามมาหรือเปล่า จะดูโง่ไหมแย่ไหมถ้าเลือกผิด จะรู้สึกเสียใจแย่กับตัวเองไปอีกนานหรือเปล่า ก็อยากให้เราบอกกับตัวเองก่อนค่ะว่าทุกอย่างที่เรากังวลเนาะทุกอย่างที่เราคิดมามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้ล่วงหน้าค่ะว่าอะไรคือทางเลือกที่ใช่ที่สุด และเอาเข้าจริงๆนะคะ ในหลายๆทางเลือกที่ถึงแม้เราจะเลือกผิดไปอ่ะอาจจะไม่ได้เทิร์นเอาออกมาแย่ขนาดนั้น แต่ในความเป็นจริงค่าเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการไม่เลือกไม่กล้าแลกเนี่ยมักจะแพงกว่าราคาของการตัดสินใจผิดด้วยซ้ำอีกมุมหนึ่งนะคะที่บทความพูดถึงก็คือว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราชอบไปติดหล่มเนาะ วนอยู่ในอ่างไม่กล้าแลกไม่กล้าตัดสินใจ ส่วนใหญ่เพราะเรากำลังเผชิญกับความไม่แน่นอน ซึ่งสมองมนุษย์ค่ะไม่ค่อยชอบสิ่งนี้เลยเนาะ ไม่ชอบความไม่แน่นอน อันนี้เป็นเรื่องปกติ แต่เห็นด้วยไหมคะว่าเราก็คงไม่สามารถกำจัดความไม่แน่นอนออกไปได้ทั้งหมดเนาะเอาจริงๆ ถึงแม้เราจะมีเวลานั่งทำรีเสิร์ชหาเครื่องมือมาช่วยตัดสินใจ เราก็ไม่สามารถที่จะชัวร์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูเทคนิคนะคะ ที่บทความแนะนำกันเอาไว้เนาะ เขาบอกว่ามันคือการสร้างชุดนิสัยใหม่ให้เราค่อยๆฝึกไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลายเป็นคนกล้าตัดสินใจได้มากขึ้น อย่าลืมนะคะ อันนี้เป็นแบบแนววิถีเซนนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เรายอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในของเราก่อนเลย ยอมรับความรู้สึกไม่มั่นคง สั่นคลอน ความหวาดกลัวต่างๆ ที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกวิตกกังวล acknowledge มันนะคะ สองค่ะ เปลี่ยนโฟกัสจากหัวที่คิดอยู่เยอะๆเนี่ยนะคะ มาอยู่ที่ร่างกาย เขาบอกว่าให้เราสังเกตความรู้สึกทางร่างกายที่เกิดขึ้น เช่น บางคนอาจจะรู้สึกแน่นๆจุกๆที่หน้าอกรู้สึกมือกำลังสั่น ปากสั่นเนาะ จับความรู้สึกของตัวเองที่เกิดขึ้น และแสดงออกมาทางร่างกายเนี่ยค่ะ อยู่กับความรู้สึกหรือแรงเคลื่อนไหวตรงนั้น อย่าเพิ่งไปกังวลกับเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ถัดมานะคะ ข้อสามค่ะ ถ้าเราเข้าใจว่าความไม่แน่นอนเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่เราไม่จำเป็นต้องวิ่งหนี หรือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะวิ่งหาความแน่นอนได้ตลอดเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจธรรมชาติตรงนี้แล้วเนี่ย และสิ่งที่เราทำได้ณเวลานั้นคืออะไรบ้างอะคะ ก็เป็นไปได้หลายอย่างเนาะ เช่น สิ่งที่เราทำได้ก็ค้นคว้าหาข้อมูลเท่าที่เราพอจะหาได้ณตอนนั้น นั่งเขียนออกมาเนาะ บางคนก็ชอบเขียน express ออกมา เขียนข้อดีข้อเสีย ทำ cost benefit analysis ก็ได้ ใช้เครื่องมือช่วยในการตัดสินใจ บางคนทำ risk assessment นะคะ ก็จะสบายใจไประดับหนึ่งเนาะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความเป็นไปได้หรือผลกระทบอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด หรือถ้ามีความเสี่ยงก็พอที่จะป้องกันเนาะหรือบรรเทาได้ บางคนชอบใช้วิธีคุยกับคนนะคะ ปรึกษาคนถามความเห็น หรือบางทีก็ชอบอ่านเนาะ เข้าไปอ่านรีวิวคนมีประสบการณ์ หรือบางทีถ้าทำได้นะคะ เราอาจจะเลื่อนการตัดสินใจไปก่อน คือซื้อเวลานั่นเองเนาะ แต่อันเนี้ยอาจจะใช้ได้ในกรณีที่สถานการณ์ไม่ได้ด่วนไม่ได้วิกฤตมาก หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าวิธีที่เราพยายามลุกขึ้นมาทำก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ work ก็อาจจะซื้อเวลาต่ออีกนิดนึง ข้อสี่ค่ะ ข้อนี้สั้นมากเลย แต่เปิ้ลรู้สึกว่าอาจจะทำได้ยากสุดเนาะ ก็คือคิดมาพอละ วนมามากพอละ ลงมือทำสักที เลือกสักที เอ่อ อันนี้เปิ้ลนึกถึงว่าบางทีการตัดสินใจก็คือการตัดใจ ตัดใจที่จะเลิกคิดละ แล้วก็อ่ะลองดูเนาะ เผด็จศึก ข้อห้าค่ะ อย่าหันหลังกลับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน พอตัดสินใจแล้วก็ให้หยุดนิสัยนะคะ วนกลับมาแล้วก็กังวลเกินเหตุ ให้เรารอดูเลยว่าเดี๋ยวผลกระทบจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ เราก็ยังไงคะ การเป็นผู้นำเนาะ ยืดอกรับผิดชอบ ถ้าผลออกมาเป็นบวกค่ะ เขาแนะนำว่าให้เราแบบชื่นชม ให้คุณค่าตัวเองสักนิดนึงนะคะ แต่ถ้าผลออกมาเป็นลบก็ไม่ต้องไปแบบว่าหวาดวิตกอะไรกับมันเกินเหตุนะคะ ก็เก็บไว้เป็นบทเรียนละกัน เป็น lesson learn เนาะ แล้วก็พยายามที่จะกำจัดปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคครั้งนั้นไปให้ได้ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อหก ให้เราตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ลอง ลองดูความรู้สึกของเราอะว่าเวลาที่เรากล้าตัดสินใจไปแล้วอะทุกอย่างมันก็โอเคนะ มันก็ผ่านไปได้ โลกไม่ได้แตกซะหน่อย มันไม่ใช่ the end of the world ด้วยสิ่งนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนาะ และเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ เราก็จะค่อยๆสังเกตเห็นนิสัยการกล้าตัดสินใจของเรา แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่านิสัยแบบนี้ค่ะ ไม่ได้นำเราไปสู่เหตุการณ์ที่เลวร้ายขนาดนั้น หรือบางทีการปล่อยผ่านปล่อยวางได้ ก็เป็นอะไรที่น่าผ่อนคลายเหลือเกินสำหรับชีวิตเราจริงไหมคะ และเราก็จะค่อยๆพบว่าการที่เราเชื่อในสัญชาตญาณมันก็โอเคนะ อ่า แล้วเราก็ดูน่าเชื่อถือกับตัวเองในสายตาคนอื่นนะคะ ได้รับการยอมรับ เราได้เรียนรู้การจัดการผลกระทบที่ตามมา เพราะฉะนั้นมันช่างคุ้มค่าเหลือเกินค่ะ กับความพยายามสร้างนิสัยนี้ให้อยู่คู่ตัวเรา ขอให้เป็นช่วงเวลาดีๆของคุณผู้ฟัง Leader Snack นะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องคิด ทำ ตัดสินใจอะไร ขอให้วางใจ เชื่อมั่นในความสามารถที่เรามีค่ะ และเปิ้ลเชื่อว่าณจุดนั้นน่ะ สิ่งที่เราตัดสินใจก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ